เรื่องปริศนาอักษรย่อ ไม่ได้เล่าในรายการนะ ในรายการเนี่ยบอกแค่อักษรย่อแต่จริงมันมีคำใบ้เยอะกว่านี้อีกที่ ศาสตราจารย์อุทิศท่านพูดมา และ ไม่รู้ว่าจะตรงกับที่บิ๊กเต่าท่านกำลังส่งสัญญาณหรือไม่ ขณะที่อาจารย์อุทิศเองเนี่ย คือ ท่านก็ยังมั่นใจในข้อมูลของท่านนะคนกำลังคาดเดากันเนี่ยมันจะจริงหรือเปล่าตามคำตามคำบอกใบ้ ของบิ๊กเต่าตามคำบอกใบ้ของตำรวจหรือแม้แต่ตามคำบอกใบ้ของนักวิชาการด้านศาสนาซึ่ง ก็ไม่น่าจะผิดนะ <laughs> ก็ไม่น่าจะผิดนะเพียงแต่รอจังหวะและเวลาว่าเมื่อไหร่ก็เท่านั้นเออวันนี้ให้ดูรูปอันหนึ่งชอบมากเลยวันนี้เปิดเพจบิ๊กเกียนเข้าไปดู แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ ที่ผมจะหาเจอป่ะเนี่ย แล้วตอนที่เข้าไปดูเนี่ย เขาน่าจะทำรูปจาก เอ ไอ หรือไงเนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะแต่ผมดูแล้วก็เออเข้าใจแล้ว <laughs> คือมันเป็นการตอบทุกคำถามเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แป๊บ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 หาอ่านี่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 อันนี้หันจอมือถือได้ป่ะ ภาพเนี้ย ที่บิ๊กเกียนเขาลง เห็นไหมอุ้ยได้ป่ะเดี๋ยวมันจะบล็อกผมอ่ะเนี่ย ท่านเห็นไหมแป๊บเดียวแล้วกันเนาะเออคงเห็นแหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นใช่ไหมฮะ น่าจะเป็นการตอบทุกคำถาม เรื่องที่ทุกคนกำลังสงสัย แล้ว แล้ววันนี้ เอาจริงนะผมก็สงสัยเหมือนกับทุกท่านนั่นแหละแล้วที่บอกคุณผู้ชมว่าไอ้เรื่องภาพที่ทุกคนพูดถึงอ่ะบอกยังไงก็ตามแต่มันจะไม่มีคนได้เห็นหรอกเพราะตอนนั้นทุกคนสงสัยว่าเป็นภาพลับใช่ไหมเออในเรื่องวงการสงฆ์เนี่ยแหละนะฮะ จนกระทั่งสุดท้ายอาจารย์จตุรงค์จงอาสาถ้าใครได้เห็นอาจารย์เนี่ยจตุรงค์เนี่ยมาโพสต์ก่อนเพื่อนเลยบอกมันไม่ใช่ภาพลับมันไม่ใช่ภาพที่ทุกคนกำลังคิดกันแต่มันเป็นเอกสาร แล้วพอทีมข่าวของเราเนี่ยไปถามศาสตราจารย์อุทิศสิริวัล ซึ่งท่านเป็นคนเปิดปริศนาเรื่องนี้คนแรกแล้วอยู่ๆบิ๊กเต่าก็ออกมาพูดก่อนหน้านี้จนคนก็เลยเอาสองเรื่องนี้มาเชื่อมรวมกันว่าเรื่องภาพกับเรื่องบิ๊กเต่าคือเรื่องเดียวกันหรือเปล่าปรากฏว่าวันนี้ ทางด้านบิ๊กเต่าก็เลยบอกว่าเรื่องที่ทุกคนกำลังสงสัยเรื่องภาพไม่ใช่เรื่องของบิ๊กเต่า แต่เรื่องของบิ๊กเต่าเนี่ยเป็นเรื่องของพระรูปหนึ่งซึ่งไปเกี่ยวข้องกับเงินร้อยกว่าล้านแล้วก็สีกา ส่วนเรื่องของอาจารย์อุทิศเรื่องภาพลับมันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพระผู้ใหญ่อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้บิ๊กเต่าก็เลยต้องออกมาสยบข่าวว่าอย่าเพิ่งไปตีความเพราะคนคิดกันไปเยอะ ท่านเข้าใจใช่ไหมมันคือสองเรื่องที่ตอนนี้คนกำลังเอามารวมกันแต่ถ้าไปถามทางด้านศาสตราจารย์อุทิศถามว่าคือเรื่องเดียวกันไหมศาสตราจารย์อุทิศก็ยังมั่นใจในข้อมูลของตัวเอง ว่าเรื่องพระผู้ใหญ่ที่ผมพูดไป มันใช่ คือท่านก็ยืนยันอย่างนี้นะว่ามันใช่ ส่วนเรื่องที่บิ๊กเต่าพูดเรื่องเกี่ยวกับพระรูปหนึ่งอีกเหมือนกันที่ไปสนิทกับผู้หญิงและมีเรื่องเงินร้อยกว่าล้าน ศาสตราจารย์อุทิศบอกผมก็รู้และนี่ก็คืออีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน คือวันนี้มันกลายเป็นว่าสองเรื่องในวงการสงฆ์ที่คนกำลังคิดและเอาจับมารวมกัน ซึ่งถ้าเป็นเรื่องพระผู้ใหญ่กับภาพลับวันนี้ถ้าใครได้ติดตามศาสตราจารย์อุทิศกับอาจารย์จตุรงค์พูดตรงกันถ้าเป็นเรื่องนี้นะ ภาพที่ว่าคือภาพที่เป็นประกาศ เป็นประกาศ ห้าม ห้าม บุคคล หรือพระเนี่ยแหละเข้าไปในเขตห่วงห้ามมีด้วยกันสามรูปมีด้วยกันสามรูปอันนี้ที่อาจารย์อุทิศบอกส่วนอาจารย์จตุรงค์ก็บอกว่าจะให้ผมออกมาเปิดได้ไงผมเปิดแล้วเกิดเขาฟ้องเพราะมันมีรายชื่อมันมีเอกสารซึ่งถ้าเกิดเขาบอกมันไม่จริงเดี๋ยวมันมีปัญหา ส่วนอาจารย์อุทิศก็บอก ก็ผมเห็นแล้วอะว่ามันมีเรื่องนี้และผมตรวจสอบแล้ว ห้ามเข้าไปในเขตห่วงห้ามมีอยู่สามคน แต่ เมื่อคืนนี้อันนี้เล่านอกรอบเลยนะ คือศาสตราจารย์อุทิศบอกว่าเชื่อไหมว่า แกนอนไม่ได้ทั้งคืนน่ะเพราะมีคนโทรศัพท์มาถามเรื่องเกี่ยวกับว่า พระผู้ใหญ่ที่กำลังวิจารณ์กันทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยคือใคร อาจารย์บอกว่ายันตีสองตีสามอ่ะขณะที่เมื่อคืนนี้จำได้ใช่ไหมเมื่อคืนนี้เราไลฟ์กันรู้สึกตอนประมาณตีสามมั้งใช่ไหมเออตีสองกว่าๆเกือบตีสาม แล้วรู้สึกอาจารย์จตุรงค์ก็เหมือนกัน อา <laughs> จารย์จตุรงค์ไปเขียนด่าใน Facebook เห็นว่าคุณผู้ชมลองเข้าไปอ่านดิ นักข่าวโทรมาหกสิบกว่าคนยันตีสองกว่า ผมไลฟ์เมื่อคืนนี้ตอนประมาณสักตีสองครึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ อาจารย์จตุรงค์บอกตีสองกว่ายังมีคนโทรศัพท์มาถามเลยเรื่องพระผู้ใหญ่คือใคร ส่วนศาสตราจารย์ดอกเตอร์อุทิศก็บอกตีสองกว่าตีสามกว่าสายโทรศัพท์ยังเข้าไม่หยุดอ่ะ และ อันนี้เล่านอกรอบนะ สายปริศนาที่โทรไปหาศาสตราจารย์อุทิศ อาจารย์บอกว่าเป็นทีมกฎหมาย เป็นทีมกฎหมายอันนี้แหมผมจะใช้คำว่าไงดีวะ คืออาจารย์เล่าให้ฟัง ตีสองยันตีสามสายปริศนาที่โทรเข้าไปถามว่าสิ่งที่อาจารย์อุทิศกำลังโพสต์เนี่ย คือใคร คือใครที่บอกฟ้าถล่มดินทลาย แล้วสายหนึ่งโทรเข้าไปหาศาสตราจารย์อุทิศคือฝ่ายกฎหมาย อาจารย์ใช้คำว่าเป็นฝ่ายกฎหมาย ของพี่เบิร์ต <laughs> อาจารย์ท่านก็ มีวิธีซิกแซกของท่านแหละเวลาให้สัมภาษณ์เป็นฝ่ายกฎหมายของพี่เบิร์ตโทรมาหาแกตอนดึก แล้วก็เหมือนกับมาถามอาจารย์ว่าอาจารย์กำลังสื่อถึงใครเรื่องพระผู้ใหญ่ อาจารย์บอกว่า ก็ผมเห็นและถ้าคุณมาถามว่าเอกสารอยู่ไหนผมไม่ได้เก็บผมไม่ได้แพร่แล้วใครอย่ามาบอกด้วยนะว่าผมแพร่อาจารย์บอกผมก็จะฟ้องเหมือนกันเพราะมันเป็นเรื่องที่อาจารย์เคยเห็นมาก่อน แต่ผมไม่ได้แพร่และเอกสารฉบับนี้ที่อาจารย์จตุรงค์เองที่บอกว่าก็เคยเห็นศาสตราจารย์ดอกเตอร์อุทิศเคยเห็นณวันนี้ยังไม่ได้หลุดออกมาสู่สังคมแล้วก็ยังไม่มีใครได้เห็นหรืออาจจะมีบางท่านได้เห็น ซึ่งแต่แน่นอนทั้งหมดนี้อะอย่างพวกผมเป็นสื่อเราก็คงไม่สามารถจะไปเอาเอกสารออกมาเปิดเผยได้เพราะมันต้องรอคำยืนยันแต่ใครจะยันน่ะนึกออกใช่ไหม พอมันเป็นเรื่องแบบนี้แล้วใครจะออกมายันล่ะอ๋อจริงหรือไม่จริงแต่ในเอกสารระบุว่าห้ามเข้าพื้นที่หวงห้ามมีด้วยกันสามท่านเนี่ยศาสตราจารย์ที่ก็บอกเรื่องนี้อาจารย์จตุรงค์ก็พูดตรงกันก็บอกเรื่องนี้ เข้าใจใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่สะพัดกันตั้งแต่เมื่อวานลากกันจนมาถึงตีสองตีสามเมื่อคืนนี้ ไอ้หลับไอ้กับผมเนี่ยนะมานั่งไลฟ์กับคนดูเนี่ยเกือบตีสามถ้าท่านจำได้เมื่อคืนนี้ กลายเป็นว่าศาสตราจารย์อุทิศมือถือท่านยังมีคนโทรหาคิดดูมันร้อนขนาดไหนอะเรื่องวงการสงฆ์ แล้ว ก็เลยถาม ถามถามอาจารย์อุทิศนั่นแหละเพราะผมเชื่อว่า ท่านก็คงมีข้อมูลของท่านเพราะก่อนหน้านี้ท่านปล่อยข้อมูลออกมาเรื่องเรื่องการลงทุนทองจำได้ใช่ไหมเออลงทุนทอง ก็เลยถามว่าเอ๊ะแล้วสุดท้ายเนี่ยเรื่องลงทุนทองเนี่ยมีจริงหรือไม่มีจริง อาจารย์บอกว่าเป็นข้อมูล ซึ่ง ตำรวจ ก็เชื่อว่าน่าจะรู้แต่ผิดหรือไม่ผิดอย่างไรอยากให้ไปฟังตำรวจ อยากให้ไปฟังตำรวจ ก็ต้องเข้าใจเพราะเรื่องบางอย่างคุณผู้ชมฮะการไปพูดพาดพิงถึงถึงผู้ใหญ่ถึงพระผู้ใหญ่แล้วมันไม่มีหลักฐานออกมาปรากฏเนี่ยคือแน่นอนยังไงคนพูดก็ผิดนึกออกใช่ไหม แต่ประเด็นคือถ้าตำรวจเป็นคนพูดแล้วมีหลักฐานอ่ะอันเนี้ย เขามีกฎหมายรองรับเพราะนั้นผมเชื่อว่าท่านก็ต้องเข้าใจคนที่เป็นห่วงศาสนาผมใช้คำนี้ทั้งอาจารย์จตุรงค์ก็ดีทั้งศาสตราจารย์อุทิศเองก็ดี ท่านก็เป็นห่วงนั่นแหละท่านถึงบอกว่าเรื่องบางเรื่องถ้ามาถามว่าหลักฐานล่ะเอกสารล่ะ ก็ต้องกลับไปถามว่าตำรวจเขาน่าจะรู้ใช่ไหมเพียงแต่มันจะถึงผิดหรือไม่ผิดอันเนี้ยต้องรอตำรวจเป็นผู้พูด เข้าใจใช่ไหมฮะเมื่อคืนมันก็เลยว่อนกันทั้งคืนว่อนกันทั้งคืน <laughs> แล้วพอตอนเช้ามาเจอพี่หนุ่มกรรชัยถ่ายรูปอีกโอ้โห ไม่ต้องนอนกันเลยทีนี้ แต่ไม่ได้มีอะไรนะไม่ได้มีอะไรนะเออต้องบอกก่อนไม่ได้มีอะไรจนสุดท้ายวันนี้ บิ๊กเต่าถึงต้องออกมาบอกไงว่า อย่าคิดไปไกล เพราะเรื่องที่บิ๊กเต่ากำลังสื่อ อาจจะไม่ใช่พระชั้นสมเด็จ แต่อาจจะเป็นพระรูปอื่น จนวันนี้ถ้าภาษาข่าวเขาใช้คำว่าเป็นรายงานข่าวว่าวัดวัดหนึ่ง แต่ ก็เขาก็ยังไม่ผิดต้องใช้คำนี้เพราะยังไม่มีหมายอะไรออกมาเนี่ยนะฮะ แล้วจะด้วยอะไรก็ตามแต่จนกระทั่งเมื่อตอนค่ำก็มีข่าวเรื่องของการลาออกจากตำแหน่ง แต่จะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวอันเนี้ยต้องรอตำรวจเป็นผู้พูดแล้วก็รอพระเป็นผู้ชี้แจง อ่าข่าวด่วนอีกแล้วถูกไหมสุดท้าย <laughs> ท่านก็สึกสุดท้ายท่านก็สึก อันนี้เป็นข่าวอะเนาะเพราะว่าท่านรองสำนักพระพุทธพระธรรมวชิระธีรคุณอดีตเจ้าอาวาสนครสวรรค์และอดีตเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ลาสิกขาณพระอุโบสถวัดนครสวรรค์พระอารามหลวงห้าทุ่มสี่สิบเก้านาที ท่านว่าเกิดอะไร หึ <laughs> ก็โอ้โห ใช้คำว่ายังไงดี คือวันนี้ อันนี้พูดได้พูดได้เพราะอันนี้เราไปตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว เออ แหมพูดยังไงดีวะไม่ให้มันเชื่อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเขาหาว่าไปพาดพิงแต่ท่านก็คงเห็นแล้วแหละเรื่องที่วันนี้ท่านรองสำนักพระพุทธท่านบอกแล้วว่าเจ้าคณะนี่เจ้าคณะศึกกันพิษณุโลกใช่ป่ะพิจิตรและนครสวรรค์แต่เรื่องเนี่ยต้องแยกนะ แหมจะบอกว่าไงเพราะก่อนหน้านี้ผมยึดคำบิ๊กเต่า เรื่องที่จะเกิดขึ้นใหม่ไม่ได้เกี่ยวกับก๊อฟไม่ได้เกี่ยวกับก๊อฟอันนี้รู้สึกเป็นพระผมเปิดได้ใช่ไหมเอ๊ะหรือไม่ได้วะเดี๋ยวเข้า TikTok มันจะแบนป่ะใครรู้หลายท่านคงเห็นภาพแล้วนะ หันมือถือเข้าไปได้ปะหรือไม่ได้ครับ ได้ปะหรือไม่ได้ ได้ไหมเนี่ยอ๋อได้เหรอท่านคงเห็นแล้วเนี่ยที่ท่านสึก กลางคืนก็ไม่ต้องหลับต้องนอนกันอีกแล้วจริงๆวันนี้ให้นักข่าวเนี่ยบอกอย่าออกมาจากนครสวรรค์นะเพราะมีเรื่องต้องตามที่นครสวรรค์ คือวันนี้ แหมจะพูดยังไงดีวะ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวช่องแปดนักข่าวของพวกพวกผมเนี่ยแหละยังไงก็ต้องพยายามคุยกับท่านว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ต้องพยายามคุยกับบิ๊กเต่าว่าเรื่องที่บิ๊กเต่ากำลังพูด พูดเก่งตรงไปตรงมาใช่ท่านหรือเปล่าหรือไม่ใช่ท่านแต่ต้องให้ความเป็นธรรมท่านก่อนนะเพราะตอนนี้ยังไม่มีใครชี้แจงนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับท่านเจ้าคณะนครสวรรค์ คือ มันน่าตกใจนะถึงได้บอกว่านี่มันน่าจะเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกเลยไหมอะที่พระระดับผู้ใหญ่สึกกันแบบเยอะมากแล้วการสึกครั้งนี้ต้องบอกก่อนนะถ้า ไปมีอะไรกับสีกาก็สมควรที่จะต้องสึกครับ เห็นด้วยแล้วอย่าไปโจมตีตำรวจยังไงก็ตามผมว่าตำรวจทำถูกแล้วเพราะถ้าตำรวจไม่ทำใครจะทำ คือเรื่องนี้แน่นอนที่สุดถึงแม้ว่า คุณสุชาติตันเจริญใช่ไหมท่านรัฐมนตรีคุณพ่อคุณมดดำซึ่งออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าอยากให้บิ๊กเต่าพูดเบาๆหน่อย ไม่รู้นะในฐานะคนทำข่าวผมว่าท่านก็พูดตามครรลองคองธรรมเสมอว่าถ้าผิดก็ต้องสึก หรืออย่าให้ตำรวจจะต้องต้องออกมาเปิดเลยผมว่าตำรวจก็ไม่ได้ขู่นะ และถ้าถามใจประชาชนน่ะผมว่าถ้ามีที่ไหนลองทำโพลดูก็ได้ ระหว่างสิ่งที่บิ๊กเต่าพึงทำให้ประชาชนพึงพอใจไหมผมเดานะ ผมว่าเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คนไทยพึงพอใจสิ่งที่ตำรวจกำลังทำไม่ว่าจะเป็นบิ๊กเต่าหรือแม้แต่ปปปเองที่กำลังทำแม้แต่ท่านเรวัตกลิ่นเกษร อาเรวัต อดีตตำรวจปราบปรามยาเสพติดเก่าท่านยังชื่นชมเลยบอกว่าตอนนี้ มีการสนับสนุนให้ตำรวจเดินหน้าจัดการพวกอลัชชีออกไปให้หมด